พ่วงข้างแสนวิวจ้า พ่วงข้างแสนวิวจ้า จากคลิปที่ได้ทำทำลงไปหนึ่งปีที่ผ่านมากับคลิปคลิปนี้กับรถคันนี้นะคะ เอฟ ซี วันนี้ครบรอบหนึ่งปีครึ่งนะครับสำหรับรถพ่วงข้างคันนี้ ได้นำเข้ามาเปลี่ยนยางนะคะ จากที่ทำคลิปลงไปแนะนำในขั้นตอนของการสร้างพ่วงแล้วก็การตั้งศูนย์นะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเม้นเข้ามานะคะว่าสูตรที่เดียนทำไปเนี่ยนะคะ มันจะทำให้รถกินยางเปลืองยางนะคะ อันนี้รถขับทุกวันวันละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลนะคะ เอฟ ซี ถ้าหากว่าใครติดตามชมคลิปเต็มก็จะสามารถเห็นได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ระยะทางอ่าไม่ใช่สิระยะเวลาการใช้งานประมาณหนึ่งปีเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางครั้งแรกค่ะทั้งๆที่ใช้รถทุกวันทุกวันนะครับบรรทุกของหนักด้วยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสภาพของยางมันจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นยางที่ผ่านการใช้งานมาหนึ่งปีนะคะ เอฟ ซี ตามสภาพนี้เลยยางไม่กินซ้ายไม่กินขวานะคะ กินตรงกลางเป๊ะๆนะคะ รอบนี้เราใส่ยางลายสิบล้อค่ะ เอาแบบทนทานนานเลยทีเดียว